จากก็ในส่วนของ คลีนวิงนะคะ และก็ในส่วนของทำ Green Wing Angel Way นะคะ และสมาคมฝรั่งเศสนะคะ และนอกจากนี้ยังมีป้ายด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเหมือนรณรงค์นะคะ คำสอนของสมเด็จย่าในเรื่องของการรู้จักแยกแยะความดี ความเลว ความถูกต้องเหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะค่ะ จากบริษัทคลีนวิงและแองเจิลเวย์นะคะพร้อมกับสมาคมฝรั่งเศส
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวงไม่เคยมีพระกระแสรับสั่งให้ปฏิบัติเช่นใด แต่ทรงสอนด้วยวิธีอันแยบยลด้วยจริยวัตรของพระองค์เอง การทรงงานอยู่ เสมอไม่หยุดหย่อน ทรงมีพระเมตตาเผื่อแผ่ผู้ยากไร้ ทรงประหยัดและสนพระราชหทัยช่วยเหลือทางด้านการศึกษาสาธารณสุข คุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นเข็มทิศชี้นำในการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง และอุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงค่ะ นะคะ ในส่วนของอุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง หรือว่าไร่แม่ฟ้าหลวงนะคะ ในช่วงเช้าก็เริ่มด้วยพิธีบำเพ็ญกุศลน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ให้แก่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ ศาลาหน้าลานโคเวอร์
ขบวนของสำนักงานกองทุนและฟื้นฟูเกษตรกรนะคะ และก็ต่อด้วย แขวงทางหลวงชนบทเชียงรายค่ะ ทางหลวงชนบทเชียงรายนะคะ และก็เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะคะ จะเห็นได้ว่านอกจากในส่วนของส่วนราชการนะคะพี่น้องประชาชนนะคะ สมาคม
ขบวนของอำเภอพญาเม็งรายนะคะ
องค์กร เอกชนนะคะและก็อำเภอทั้ง 18 อำเภอนะคะ
5 อำเภอนะคะพร้อมกับพี่น้
เรามา ร่วมใจกันเพื่อถวายเพื่อเป็นถวาย
องนะคะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลท่าข้ามนะคะ
นะคะ การ พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่านะคะและก็พระองค์
ก็ขึ้นด้วยในส่วนของ วันนี้นะคะ
เนี่ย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 
ซึ่งอย่างที่ได้นำเรียนว่าเรามีการร่วมใจกันมากันทั้ง 18 อำเภอนะคะเพราะเรามีการน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน
ถ่ายรูปได้เข้าไปดิ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งพระองค์ทรงเสด็จสวรรคต
ค่ะจากขบวนของเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะคะ ก็ต่อด้วยขบวนของวิทยาลัยการอาชีพเชียงรายค่ะ และก็ต่อด้วยวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ